ส่วนนี่นะฮะ นี่ก็คือ รู้ไหมครับว่าเป็นยอดอะไรครับ นี่ก็คือ ยอดมันครับ มันสำปะหลังนะฮะ กินได้นะฮะพี่น้อง เนี่ยเด็ดอ่อนๆ อย่างนี้นะฮะ ปัญหาคือตอนนี้ยุงกัดมากเลยนะ โอ้โห พี่น้องครับ ยุงกัดซะเหลือเกิน
Song
นี่เห็นไหมครับ สวยๆ นะครับ สวยๆ น่ากินขนาดไหนนะครับ ปัญหาตอนนี้ยุงกัดนะครับผม จำเป็นต้องทนนะฮะ ไม่ทนไม่ได้นะ เอา โอ้ เริ่มได้เยอะแล้วนะครับ ขยะฮะ นี่คือบ่อขยะเก่าครับผม นี่ต้นอ่อนๆ อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ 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 นี่ต้นอ่อนๆ นะฮะ สวยๆ ครับผมพี่น้อง เชื่อไหมครับว่าเอาไปกินได้นะ เดี๋ยวหาอีกนะครับ กินเป็นยาด้วยนะครับ สมุนไพรนะฮะ สรรพคุณนะฮะ เขาบอกว่ารักษาไตนะครับผม ไตครับ รักษาไต ตับแข็งนะฮะ ตับแข็งก็ได้ฮะ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โบราณเขาถืออย่างนั้นฮะ ส่วนนี่ก็คือผักขมอย่างที่เราบอกเมื่อกี้นะเนี่ยต้นผักขมนะครับผมใบจะเป็นอย่างนี้ครับ ปัญหาคือยุงกัดมากๆนะครับ ตอนนี้ฮะทนไม่ค่อยไหวนะฮะ โอ้ย ตายแล้วตายแล้วยุงกัดเหลือเกินเอ้ยเอ้ยเอ้ย อื้อหือ เดี๋ยวเก็บ เรื่อยๆนะครับ เก็บเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นบ้าง
นะไอ้หนู ไม่รอดเนาะ มันรอดอย่างนั้น บอกให้รถที่ไหน
ขยะเยอะ เดี๋ยวมี ขวดนะขวดแตกเยอะนะ เมื่อก่อนเป็นบ่อขยะ
ชาตะอู้ ชาตะอู้ต่อ
เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรอยู่แถวนู้นบ้าง นี่ต้นผักผมสวยนะฮะสวยๆนี่ครับโอ้โหสวยครับ โอ้
ต้องดูต้นนู้นนะ
ฮะ
ดูต้นนู้นนะชาต้นนู้น
เออ